ฝึกลูกช่วง สี่ถึงหก เดือนอย่างไรให้เลิกมื้อดึกแล้วก็นอนยาวๆกลางคืน คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่เหนื่อย จะได้ไม่อดหลับอดนอน เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ และก็เป็นคุณแม่หลังคลอดที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่ ลูกอายุจะสี่เดือนหกเดือนแล้วนะคะ อยากฝึกให้ลูกนอนยาวๆกลางคืน หรือว่าอยากให้เลิกกินนมมื้อดึก เราจะมีวิธีการฝึกอย่างไรบ้าง ซึ่งปัญหานะคะสำหรับคุณแม่ ที่อดหลับอดนอนตาเป็นแพนด้านะคะ ก็คือเรื่องของลูกของเราตื่นขึ้นมาร้องนะคะ มาขอกินนมตอนกลางดึกกลางคืนนะคะ หรือว่าในช่วงดึกๆที่ที่เป็นปัญหาที่คุณแม่ๆเนี่ยค่ะ ต้องอดนอนเนาะตาเป็นแพนด้านะคะ หรือว่าเป็นบ่อยๆมากๆก็เป็นซอมบี้ได้นั่นเอง ถ้าลูกของเรานะคะ นอนยาวตอนกลางคืนได้เนี่ย จะเป็นผลดีหรือว่าเป็นประโยชน์นะคะ ทั้งตัวคุณแม่เองก็คือไม่เหนื่อยไม่อดหลับอดนอนไม่เพลียนะคะ ทำงานในช่วงกลางวันก็มีประสิทธิภาพ หรือแม้กระทั่งตัวของลูกเองนะคะ ที่ ถ้าได้นอนยาวนะคะ โกรทฮอร์โมนก็หลั่งการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายก็ดีนั่นเอง คราวนี้การที่บอกว่าการนอนยาวๆเนี่ยต้องยาวประมาณกี่โมงนะคะ กี่ชั่วโมง ก็คือประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงติดต่อกัน เรียกว่าการนอนยาวๆกลางคืน แล้วก็ช่วงเวลาที่เหมาะนะคะสำหรับการฝึกลูกให้นอนยาวๆ หรือว่าช่วงที่ควรจะเลิกมื้อดึกก็คือช่วงที่ลูกของเราฟันเริ่มขึ้นนะคะ หรือบางคนจะเริ่มฝึกให้เร็วขึ้นก็คือประมาณสี่เดือนก็ได้ หรือประมาณสักหกเดือนก็ดี นะคะ คราวนี้ เจ็ด วิธี เจ็ด เทคนิคนะคะสำหรับการฝึกให้ลูกนอนยาวๆกลางคืน หรือว่าการให้เลิกมื้อดึก วิธีแรกนะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องสอนให้ลูกรู้จักนะคะว่าอันไหนเป็นกลางวัน อันไหนเป็นกลางคืนซึ่งกลางวันก็มีคะ มีแสงจ้า มีเสียง มีสิ่งแวดล้อม มีผู้คนเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็คือช่วงกลางวัน ส่วนกลางคืนก็คือต้องเป็นเงียบสงบนะคะ อากาศเย็นสบาย ไม่มีเสียง ไม่มีแสงต่างๆ รบกวน เราต้องค่อยๆฝึกเขาตรงนี้ก่อน ให้รู้จักกลางวันกลางคืนก่อน เทคนิคที่สองนะคะ ก็คือการสร้างบรรยากาศนะคะ ให้เหมาะสมกับการเข้านอนของลูกนะคะ เช่นแจ้งแล้วว่ากลางคืนต้องเงียบสงบนะคะ หรือว่ามีไฟก็แค่สลัวสลัวนั่นเอง นี่คือบรรยากาศที่จะต้องฝึกให้ลูกนอน อันที่สามนะคะ ก็คือการทำกิจวัตรประจำวันเดิมๆก่อนที่จะเข้านอนนอนนะคะ เช่นการเปลี่ยนผ้าอ้อม การใส่ชุดนอนนะคะ การกินนม ฟังเพลง หรือว่า ฟังนิทานนะคะ เปิดเพลงเบาๆ แล้วก็พูดคำว่าราตรีสวัสดิ์ทุกๆวันนะคะ ให้รู้เขารู้ว่านี่คือจะเป็นเวลาที่ต้องเข้านอนแล้ว อันที่สี่นะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะต้องให้ลูกกินนมในช่วงกลางวันเยอะมากขึ้น หรือถ้าเริ่มอาหารเสริมแล้วก็ต้องกินอาหารเสริมให้อิ่มให้เต็มที่ในช่วงกลางวันนะ หรือก่อนเข้านอนอย่างน้อยประมาณสักสองชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะให้เขานอนยาวแล้วก็งดมื้อดึกตอนกลางคืนได้นั่นเอง ต้องกินให้อิ่มเต็มที่ในช่วงกลางวัน อันที่ห้านะคะก็คือการที่ลูกให้เล่นเต็มที่ค่ะในช่วงกลางวันนะคะทำให้เขาร่างกายเหนื่อยเพลียนะคะ พอช่วงเวลาเขานอนเขาก็จะนอนหลับได้สนิทแล้วก็นอนหลับได้ยาวมากขึ้นนั่นเอง ก็จะไม่ห่วงเรื่องของการต้องลุกมากินนมมื้อดึก อันที่หกนะคะก็คือถ้าลูกของเราร้องไห้นะคะคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งอุ้ม อย่าเพิ่งไปเปิดไฟทันทีนะคะ ให้รอดูอาการก่อนสัก สามถึงห้า นาที อาจจะตบก้นเบาๆนะคะ หรือว่าลูบหลัง ทำเสียง เบาๆเพื่อให้เขารู้ว่าเราอยู่ด้วยนะ เราไม่ไปไหนเราไม่ทอดทิ้งนะคะ ทำไปสักประมาณ สามถึงห้า นาที ถ้าเขาเงียบหลับต่อนะคะ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไร แต่ถ้าประมาณสักห้านาที สิบนาทีแล้วยังร้องยังร้องเสียงดังมากขึ้น อันนี้คุณแม่ควรจะเปิดไฟนะคะ แต่ไม่ต้องเปิดไฟจ้ามาก เอาแค่สลัวสลัวนะคะ ให้ดูว่าเขาร้องจากสาเหตุอะไร ผ้าอ้อมเต็มไหมนะคะ ร้อนเกินไปหรือว่าเย็นเกินไปไหมสำหรับอากาศที่นอนในห้องนอนนะคะ อันนี้คุณแม่ค่อยเปิดไฟนะคะ ให้สลัวสลัวนะคะ เพื่อหาสาเหตุนั่นเอง แต่อย่าพึ่งทันที ให้รอก่อนสักประมาณห้านาทีนะคะ ไม่ใช่ร้องปุ๊บ เอานมใส่ปากปั๊บ หรือว่าร้องปุ๊บ อุ้มขึ้นมาทันที เปิดไฟจ้าทันที อันนี้ยังไม่ต้องทำทันทีนะคะ แล้วก็อันที่เจ็ดค่ะ ก็คือ ถ้าลูกร้องนะคะ พ่อแม่ต้องหาสาเหตุนะคะ รอดูอาการก่อนสักประมาณห้านาที นะ ถ้าร้องมากขึ้น เสียงดังมากขึ้น แสดงว่าเขาต้องการอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในการตอบสนอง อ่า ในการที่จะทำให้เขา เอ่อ หายร้องนะคะ ไม่ว่าสิ่งต่างๆที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ ความไม่สุขสบายอากาศ หรือว่าผ้าอ้อมเต็ม หรือว่ามดแมลงอะไรกัดหรือเปล่านะคะ นี่เราจะต้องหาสาเหตุนะคะ ของการร้อง หรือว่าเอ๊ะ ฟันจะขึ้นไหม หกเดือน ปวดฟันไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องหาสาเหตุที่ทำให้เขาร้องนะคะ ซึ่งการร้องแบบที่เขาจะให้ตอบสนองเนี่ย จะร้องมากขึ้น ร้องจ้ามากขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือเจ็ดวิธีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ควรจะฝึกให้ลูกเลิกมื้อดึกแล้วก็นอนยาวๆ สำคัญนะคะ เวลาจะฝึกแม่ต้องใจแข็งๆ ต้องอดทน แล้วก็อย่าลืมบอกคนที่บ้านด้วย บอกคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยว่าเราจะฝึกลูกนอนกลางคืนให้หลับยาวๆนะคะ เขาอาจจะร้องมาเดี๋ยว ผู้ใหญ่นะคะ จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะลูกร้องทำไมเราไม่อุ้มลูกไม่ดูแลลูกนะคะ ช่วงสองสัปดาห์เนี้ยเราต้องแจ้งให้ผู้ใหญ่ในบ้านรับทราบก่อนนะคะ เดี๋ยวท่านไม่เข้าใจ นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่ต้องการฝึกลูกให้เลิกมื้อดึกหรือว่านอนยาวๆกลางคืน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ